และคลิปนี้ผมจะมาสอนการวิวัฒนาการร่างเมกาทั้งสองร่างของลิซาดอนทั้ง X และ Y ผมก็จะมาสอนตั้งแต่การหาเลเวลจนไปหาหินเมกากัน ข้อแนะนำสำหรับการฟาร์มเวลให้โปเกมอนแบบที่ หนึ่ง ให้ battle โปเกมอนที่อยู่แถวละแวกใกล้โรงพยาบาล และนี่ก็จะเป็นข้อดีในตอนที่เราแพ้ เราก็จะเอาโปเกมอนของเรามา heal ตรงจุดนี้ได้เลย แล้วก็ไป fight ต่อ เรียบร้อยครับ แล้วก็ heal แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งจะเป็นการหาลูกอมในกล่องหมู่บ้านนะครับ ก็จะเจอตามรูปแบบนี้เลย บางกล่องก็จะเจอ หนึ่ง อันนะครับ บางกล่องก็จะเจอ สอง หรือ สาม อันก็ว่าไป แต่ถ้าบางคนเปิดมาแล้วโชคร้ายก็จะไม่มี มีแต่ลูกบอล วิธีที่ สาม อีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นการ battle กับเทรนเนอร์นะครับ การ battle กับเทรนเนอร์มันก็จะให้ อี เอ็กซ์ พี กับโปเกมอนเราเยอะมากเลยนะ ส่วนการวิวัฒนาการของลิซาดอนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ขั้นนะ ขั้นแรกก็จะต้องใช้เลเวล ยี่สิบ นะครับ ถ้าเกิดโปเกมอนถึงเลเวล ยี่สิบ แล้วก็ให้ถือโปเกเด็กมาใส่ตัวโปเกมอนได้เลย ส่วนร่างสุดท้ายก็จะเป็นเลเวล สามสิบหก นะครับ ให้ทำเหมือนก่อนหน้านี้เลยครับ ถือโปเกเด็กมาแล้วก็ใส่โปเกมอน ส่วนขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการวิวัฒนาการร่างเมกาของลิซาดอนนะครับขั้นแรกก็ให้เรามาตามหาหินคริสตัลที่เป็นผลึกสีม่วงเลยนะครับ
Yes.
แล้วก็ pickaxe ที่สามารถขุดหินได้ก็จะมีตั้งแต่ pickaxe เหล็กขึ้นไป จนไปถึงที่ขุด netherite หินผลึกพวกนี้มันก็จะอยู่แถวตามถ้ำนะครับ ประมาณนี้เลย บางอันมันก็จะอยู่ลึกหน่อยนะ ในบางกรณีไอหินพวกนี้บางทีมันก็จะอยู่ข้างนอก แล้วเราก็สังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ บางทีถ้าโชคร้ายมันก็จะอยู่ข้างในแบบนี้นะ ก็ต้องขุดหาสุ่มๆไปนะครับ ส่วนของที่อยู่ในผลึกนี้ก็จะมีตามนี้เลย แน่นอนครับว่าสิ่งที่เรามาหาจะเป็นหินวิวัฒนาการร่างเมกาของลิซาดอน และก็หาอีกหนึ่งไอเทมครับสำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือเศษผลึกรุ้งนั่นเอง หลังจากที่เราหาหินวิวัฒนาการร่างเมกากับเศษผลึกรุ้งแล้ว ต่อไปก็ให้เรากลับมาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ทำการเอาผลึกสีรุ้งที่เราได้มาเอามา craft ในโต๊ะ craft หลังจากนั้นเราก็จะได้ keystone มา เอา keystone ไว้ข้างหน้าช่อง ยู ไอ เรา ต่อไปถือโปเกเด็กขึ้นมา กดที่ตรงหน้าตู้ กด choice สอง กดตกลง หลังจากนั้น keystone ก็จะเปลี่ยนเป็น Mega Ring นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเรียกโปเกมอนเราออกมา ถือหิน Mega Stone แล้วก็ติดให้กับลิซาดอนของเราเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็วิวัฒนาการร่างเมกาได้เลย โดยการที่ถือ Mega Ring ขึ้นมาแล้วก็กดตรงที่โปเกมอนนะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการทำร่าง Y ก็จะเหมือนกับร่าง X ก่อนหน้านี้เลยนะครับ จะต่างกันก็แค่หินวิวัฒนาการที่ต้องเอามาใส่กับโปเกมอนเฉยๆ ถ้ามีวิธีที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้นะครับผม